เมื่อรู้ว่าตัวเองจะได้กลับมาเลแล้ว ก็ฟ้าวไปหาก้อยแซ่บๆ มาซดเนาะจ้า ก้อยกับต้มนี่ของมักของชอบเลยจ้า
ก้อยเนื้อ รอยเลือด <laughs> ลูกโดดกับกระเทียม ลองซดดู มาลองซดเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อดอก เป็นจั่งใด ใส่เลือดหน่อย ซดเลือด คาว แบบนี้คาว เลือด คาวอีหลี คาวอยู่ แบบนี้คาว คาว คาวเดียวเหมิด <laughs> ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบด้วยจ้า ดูเพื่อความบันเทิง ซดต้มกัน แซ่บแฮง ฟ้าวกินกัน เดี๋ยวสิได้กลับมาเล เดี๋ยวจะบ่ได้กินหรอก พริก กระเทียม ซื้อกินอยู่มาเลบ่ค่อยสดปานใดว่ะ บ่มีเลือดพร้อม นี่ซดเลือดลงไป